มากอ่ะ
Bad idea. No, no, no.
มาย่าออกเดินทางรถไฟครั้งแรกในสวีเดน ไปหา
มาคนเดียวน่ากลัวนะเนี่ย
บ้านคุณย่า
ฮะ
ดูดิ
โอ้มันโลก
มีผู้ชายนั่งอยู่คนเดียวตรงนั้นเราไม่เห็นด้วยนะ ถ้าเรานั่งนี่เรากลัวนะเนี่ย
อันนี้ห้าออกลากันเนาะ
อันนี้
ห้าออกเล่นกัน
ถ่ายรูปหรืออะไรเนี่ย
ในวิดีโอเนี่ยนางไม่ชอบเธอเว้ย
ไม่เอา ไม่เอา
ลิขสิทธิ์นางมาหาพี่เนี่ยที่ชอบ
อันนี้เห็นข้างหลังไม่เป็นไร
เออ
อ่ะยกมือแล้วจะยกทำไม
ยกทำไม
เอ้ามันผ่านโซน่าสตาร์คุงด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ฮะ
จ้าแป๊บซี่จ้า
อ่าถ่ายถ่ายคุณหลานคุณป้าอ่ะคุณป้าคุณหลานถ่ายรูปกันโอ้คือเนาะ
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย นี่มันไปกุมาพองด้วยอ่ะบ้านพี่อ่ะ
หลานก็ได้ดังใจเนาะ หลานก็อื้อหือ
ได้ไหนสะดวกเธอก็ไปทางนั้นเลยเธออ่านป้ายดูสิคะ
เออ
คุณหลานเอาเอา
กุมา
อืม
เออ
พร
เออ คุณหลานเอ
นี่เอาทิ้งแล้วลูก
อ
นี่กุมาพองเนี่ยโซน่าไปนี่กุมาพอง
เหมือนคอหักเนาะทิ้งเนาะ
กุมพร
ก็บ้านพี่อ่ะดิ
เอ๊ะ
เหรอ
ก็ใช่ไง
เห็นไหม
อันนี้ค่ะร้อยก็สายยี่สิบสองป่ะนะ
นี่สวย
สายยี่สิบสอง
รถไฟออก
ใช่
ไปนะ
แล้วรถไฟออกแล
แวร์โบนาเนี่ย
โอ้ยพี่ว่านเฮาเมื่อทางนี้เฮาสายยี่สิบสองเฮา
้ว
เออ
ไงเออลงนี้เฮาเนาะลงนี่เมื่อกี้สถานีเมื่อกี้สถานีอะไรเนี่ย
เรานั่งนั่งไปนี่เรียโคเมนเลย โซน่าสตาร์
อ่าจำไปนะเราลงตรงนี้
เปิดลงตรงนี้ก็ได้
เออง่ายๆ
เจ้าอะ แล้วค่อยไปตรง
เราไม่ต้องลงนะวีเป็นโรคน้ำเหมือนข้าวน้ำกันเอออะไรก็เลยไปลงกับพี่ก็ได้แล้วเธอก็
แหละ โอ้ยไปโลกน้ำกันมองตั้งต้น
ที่ส่งเธอที่บ้าน ก็
จ้า
หมดทุกคนแหละค่อยแยกกัน
รู้เออนั่นแหละ
มาน้ำกันจะมาโลกนั้นโลกนี้
จ้าโซโซเลกันอยู่เทิงรถไฟจ้าโซเรพี่วันคนสวยโซเร
มันมันแล้วยังไงเธอรายงานสวนให้กับวิดีโอเนี่ยฮะ
บอกว่าไรสูตรคือเจ้าดอก
วิดีโอก่อน
มันต้องมาตัดต่ออีกยายแพทย์ก็ต้องตัดเอาด้านหลัง
ดีมาก
เพราะว่ายายแพทย์เห็นด้านหน้าด้านหน้าไม่ได้แล้วก็ตัดตัดด้านหน้าออกเหลือแต่ด้านหลัง
ได้ยังบ่ยัง
เออ
เนี่ยพี่อพี่เก็บจะนอนได้วิดีโอพี่เด้อพี่จะเก็บเป็น
อาย
เพราะว่าหนูตัดต่อเป็นไงหนูต้องตัดออก
ซับ เพราะว่าวิดีโองานตัดต่อเป็นงานพี่ยังตัดต่อ
ใช่ใช่ มันไม่ไลฟ์สดก็โอเคไง มันตัดต่อได้
ไม่ไลฟ์เพราะเอาไป
ไปน้ำไปลูกแค่เดียว
ไปตัดอีกทีไปดูอีกที
เวียนไปน้ำแป๊บเดียว
อ่าเห็นไหมโอ้ยัง
หมวกสวยหลานสาวใส่หมวกสวยค่ะ
แล้ว อ่าแม่ยะทุกท่านที่จัดมันไอ้อายุเสือจะห้านะนะเย้เห็นไหมล่ะฉันสู้ตายบอกเนี่ยหลานสาวน่ารักนะคะอ่าคุณป้ามีคนหนึ่งที่ไม่ชอบออกสื่อไม่เป็นไร
คุณป้าแก่แล้วคุณป้าไม่กล้า
ขอที่ ค่ะ อันหนึ่งไม่ชอบออกสื่อนะก็นะคะก็ไม่ได้จะพี่จะกดสั่ง
ลูกล่าเริงลูกมาเที่ยวรถไฟ
น่าจะเดินทางไปบ้านยายหน่อยกันนะคะเด้อ
บ้านคุณย่า Nacka ค่ะ
อันนี้ยังบ่ได้แอบแต่ว่าที่แม่ค้าพี่จะไปแอบน้ำมันยายน้อยเบิ่งนะคะข้างทางตอนนี้งามๆดอกไม้สวยๆค่ะเด้อ
Jag får Visst
ไม้สวย
ข้างทางวิวสวยๆ
ดอกไม้สวยๆนี่เราออกนอกสถานที่นะคะไป
คุณ คุณป้าก็เอาแต่คุณหลานทายนี่แหละดูดู
ค่ะ
อุ้ยโอเล่ถ้ามาจากบ้านแกใกล้มากอ่ะ
ก็ใกล้ดิ
ใช่สิ
เพราะว่าโซน่านี่มันไปมันไปอันนี้เลยนะเอาวิงเลยอ่ะ
นางไม่ เออเออ
ใช่ไหม
ไปสู่ได้เลยนะเออไปได้แต่ยังไม่เคยไปนางเลยไม่กล้าเดินทางไงนาง ต้องหัดเดินทางมันง่าย ใช่ไหม
ไม่ไม่มั่นใจหรอกที่เดินเดินทางมาก็ถูกแต่ว่าไม่
มันมีป้ายอยู่ไงโอเล่มันมีมัน
ไม่เธอต้อง
มั่นใจ
มีไอตัวนี้อยู่ใช่เนี่ยเนี่ยมันมีโอเล่มันมีอย่างเงี้ยอยู่เจ้าต้องคอยดู
อ่านเธอต้องหัดเดินทางมันง่าย นะ พี่น้องเบิ้งทางทางด้วยค่ะเด้อเจ้าข่อย
สถานีแล้วเจ้าก็จะจำได้
ดู
ใช่กำลังโซเลเรื่องการผ้าโอเลขึ้นสถานีนั่นสถานีนี่นะคะเด้อเพิ่นนับไปยังเมื่อกี้เนี่ย
สามป้ายได้อะ
สามบาทนับเลยนะนับนับสิเอาจะหาหน้าที่นั่นเลยเนาะคุณอะผู้ขาเด้อพี่แง่ที่จะพูดแอบแอบงามๆคุณที่จะพูดแอคชั่นคุณอะไป
นั่งรถไฟไปหาคุณย่าใช่ไหมคะ
ไป
ค่ะ
รถไฟเราก็ถ่ายได้นะ
เออเอาเลยได้ได้เนี่ยจะโอนพี่น้องแน่เปิดอ่า
นั่งข้างป้าวัน
นางภรรยานางกันนะคะเด้อ
ป้าวันก็ถ่ายแต่รูปนะแต่เนี้ย
รักแอบใหญ่เลยเว้ยไปว่าแอปเด้อว่านั้นเมคอัพ
Det här är jättekonstigt.
อนุนป้าอาลี
บ้านเลยยังไม่แอปยังไม่เมคอัพเลยแบบ ยังไม่ถ่ายรูปตัวเอง
จ้า
ทำไมไม่ทาปากอ่ะพี่
ยังไม่ถ่ายจะไปทาบ้านน้อยทีเดียวเพราะว่าเครื่องสำอางอยู่โน่นเพราะว่านางคืนซิมเมอร์
เขาเข้าใจผิดทารองพื้นแล้วไม่ทาแป้งแล้วมันจะแดงมันก็ดำ
ไม่ใช่ยังไม่ทายังไม่ทาอะไรเลย ยังไม่ทาอะไรเลยเนี่ยอาบน้ำเสร็จก็วิ่งเลย บอก เพราะว่าซิมเมอร์อยู่ที่ยายน้อยแล้วก็เครื่องที่ยังไม่ทายังไม่ทา
สี่นาที
ล้างแต่หน้าแล้วก็มาเลยวิ่งวิ่งเลยเพราะว่าพี่ออกบ้านแต่แปด
สวยเนาะวิวทิวทัศน์ข้างทางมีแต่ป่าแต่เขา
นางนึ่งข้าวอยู่ยังที่ชุด
ดีไม่ใช่สายเดียวหรอก
คือเขา
ไม่ใช่ขบวนเดียว
คงจะมีแบบ
ไม่ไม่ใช่ขบวนเดียวเพราะมันมีสายให้พักอยู่
เออเพราะว่าถ้ารู้ว่าคันนั้นมาต้องหลบคันนี้
ใช่เขาต้องจัดตารางกันละ
หน้าแอบใหญ่เลย
ตรงเป็นเป็นเวลาค่ะ
เอาแค่นี้
เป็นเวลา เออไอไอคุณป้าคุณป้าถ่าย
เอาไอ้นั่นมาเอาป้าย เอาป้ายไปถึงไหน
ถึงป้ายนี้แล้วนะคะเนี่ย
พูดเดี๋ยวแบบนี้นะ
ถึงป้ายนี้สวยจัง เนาะถึงสถานีนี้แล้ว
ไอ้นั่นอีกสิบเอ็ด
ป้ายหลายป้าย
ออกแล้วจ้า
ยี่ถึงถึงที่นู่นสิบเอ่อสิบโมงสี่สิบ
อ๋อของแกป้ายฟิสเซต้า
ถูกต้อง
ของแกป้ายฟิสเซต้าแล้วเราก็ลง
ใช่
แต่มันมีไปมันมันมีไปติดอีกนะเซาเชอร์บอนัส
ฟังนะ เออเออ เออเออ
แต่เราไม่ได้ไปถึงนั่นเราไปแค่ฟิสเซต้า
นี่จ้าเออฟังเด้อ
มีสองป้ายฟิสเซต้า
นะ
แล้วมันก็มาไม่ถึงอะ
สเวก
นางไม่มา นางไม่มา
สเวกสเวกเขาจะบอกแรกขั้นมาแล้วน่ะ
ใช่นางไม่มานางจะฝากลูกชิ้นมา
ฝากลูกชิ้นมา พี่พี่ก็เลยแซวนางว่า ถ้าไม่มาฝากลูกชิ้นมานะ
มันนอกมันนอก
นั่นแหละก็หนูบอกแล้วรีบๆมาเพราะพวกพี่นัด
สเวกนะ
เออ
กันสิบโมงนกเอี้ยงมาถึงได้ไหมสิบโมงพี่จะได้เอาไปให้เออแล้วทีนี้มันก็ไม่ไม่มาหาพวกเราก็พวกเรารออยู่แล้วไง
แล้วนางไปให้พี่เป๋าแล้วไม่ได้พี่เป๋าเพราะว่านางให้พี่เป๋า
นางมา Nacka บ้านคุณย่าถึงแล้วสถานีสุดท้ายแล้ว
นางว่าต้องพี่เป๋าแล้วบอกพี่บอก บอกพี่เป๋าพี่เป๋าพี่เป๋าดูพี่อยู่ใช่ไหมตอนไลฟ์อะ
นี่ไงบ้านพี่ปา นี่ ถึงแล้วบ้านพี่น้อยในตึกนี้
จ้าจ้าเล่นถูกแก
ตึกบ้านพี่น้อยแล้วจ้า
บอกว่า พี่เป๋าถ้าพี่ดูไลฟ์อยู่บอกโทรหาไม่เยี่ยงเลยไม่เยี่ยง
แค่นี้นะคะ ห้านาทีผ่านไปถึงแล้วจะเดินลงจากแล้ว
อะมาเตรียมตัวลงอุโมงค์นะจ๊ะ
ไม่ค่อยลงนะจ๊ะลูก
เอาพวกมานะจ๊ะ stop ก่อนลูกเดี๋ยวมันหัวทิ่มโอเคไป
ๆอืม ไปก็เดินลงกันไปแล้วอ้าวหอยตาบดีด้วย
ระวังนะ
แม่เชื่อแม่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 
เอาแสดงว่ามันมีไปต่อตรงนู้น
นู่นค่ะสะพานค่ะ ขึ้นสะพานไปเลยค่ะ จะลงไปไหนคะ ลงทางนู้นเหรอ อ้อมทางนู้นเหรอ มันมีสะพานตรงนี้ด้วยนะคะ
มันเป็นทางผ่านทางรถไฟด้วยฮะ
มันไม่ได้ขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ขึ้นสะพานกันมานี่มานี่มาขึ้นใกล้ๆก่อน